เยเวนนะครับ นักชกจากยูเครน เมื่อเช้านี้ชั่งน้ำหนัก หนึ่งร้อยสี่สิบหก ปอนด์เท่ากันครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ต่อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครับอ่านานๆ เราจะเห็นนักชกไทยนั้นสูงกว่านักชกต่างชาติแล้วครับ อายุ ยี่สิบสาม ต่ออายุ ยี่สิบเจ็ด ครับ ใบไผ่นั้น หกสิบเก้า ไฟท์ครับ ชนะ สี่สิบสาม แพ้ ยี่สิบหก ครับยังไม่เสมอใคร เยเวนครับ สามสิบสอง ไฟท์นะครับ ชนะ ยี่สิบเจ็ด แพ้ ห้า ยังไม่เสมอใครเหมือนกันครับนักชกจากยูเครน อ่าเยเวนนี่ประมาทไม่ได้แล้วครับ ผ่านของแข็งมาเยอะครับ ช่วงหลังนี่ก็ฟอร์มสดเหลือเกินครับ นักชกจาก Revolution ภูเก็ตนะครับ ภายใต้การดูแลของสกัดเพชรสอสกุลพันธ์ อดีตยอดมวยไทยนะครับ แล้วก็ไมเคิลสอสกุลพันธ์ครับ ต้องบอกว่าค่ายนี้ทำมวยแล้ว อื้อหือน่ากลัวแล้วครับ ที่สำคัญนั้นที่น่ากลัวนี่ต้องบอกว่าไม่ใช่น่ากลัวอย่างอื่นนะ
อืม
น่ากลัวก็คือแข็งแรงแข็งแกร่ง
คือทำทำมาสู้ทำมาสู้
ทำมาสู้นะครับอ่า
อ่า ไม่มีหลอกแหลกครับอ่า
อืมอืม
<laughs>
นี่คือผลงานของสนามมวยป่าตองครับ กับป่าตองไฟไนท์ภายใต้การบริหารงานของดรชัยนันท์สติกุลครับ สนามมวยป่าตองนั้นมีมวยด้วยกัน ห้า วันนะครับ สี่ วันนั้นเป็นมวยไทย วันจันทร์นั้นเป็นคิวของศึก พี เค วัน Monday Night ครับ โดยโปรโมเตอร์เล็กภูเก็ตและวันนี้พลวิชัยดิตวันอังคาร Tuesday Night โดยอาจารย์ธรรมกระทู้พร้อมทีมงานพฤหัสบดีครับป่าตองไฟไนท์โดยหนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่หรือว่าสำนึกพัฒบุรีช่องห้าถ่ายทอดสดนะครับ แล้วก็ปิดท้ายที่วันเสาร์นะครับมวยไทยกับ Saturday Night โดยอาจารย์ธรรมกระทู้พร้อมทีมงาน ส่วนวันอาทิตย์นะครับเป็นป่าตองคอมแบทเป็นมวย เอ็ม เอ็ม เอ kickboxing แล้วก็มวยไทยเป็นการต่อสู้ผสมผสานนะครับ ทั้ง ห้า รายการนั้นได้รับการสนับสนุนจากท่านนายกวรรณยุทธสุทธิกุลกับนายกเทศมนตรีเมืองกระทู้และก็นายนารีสอร์ทแอนด์สปาวีนัมอุปกรณ์กีฬาทุกชนิดนะครับ โดยเฉพาะเสื้อผ้าและอุปกรณ์กีฬามวย ที่ส่งอุปกรณ์สวยๆมาร่วมสานความยิ่งใหญ่กับป่าตองไฟไนท์ครับ ป่าตองไฟไนท์ต้องขอขอบคุณท่านพลโทกิติสมสนั่นนะครับกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้าที่เปิดโอกาสให้กับทีมงานของโปรโมเตอร์หนุ่มน้อยได้สร้างสรรค์ผลงานครับ ขอบคุณท่านโสพลสุวรรณรัตน์นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต ขอบคุณท่านธีรพงษ์ช่วยชูครับปลัดจังหวัดภูเก็ต และก็ขอบคุณท่านผอธนาวุฒิเพชรละนะครับผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยประจำจังหวัดภูเก็ตมาดูว่าคู่นี้นี่จะปิดเกมเร็วอีกหรือเปล่าครับ นี่กับไมเคิลสอสกุลพันธ์เห็นมาตั้งแต่เล็กๆนะครับ
อืม
อยู่ค่ายเกียรติบ้านช่องของคุณใหม่เมืองคอนนะครับ
อืม ตอนนี้เป็นเสียไปแล้ว
<laughs>
<laughs> แกทำมวยจริงจังมากนะพี่โอ๊ตนะอืมแต่ว่าบางทีอารมณ์แกขึ้นบางสักพักแกก็มาขอโทษนะ
จริงจังครับ อืมไม่
ใช่
เราต้องเข้าใจ
ใช่ครับ
คือเราอยู่ตรงกลางนะครับเราต้องเข้าใจคนที่ครูมวยที่เขาตั้งใจทำมวย
อืม
นะครับ พอมวยแพ้ค้านสายตาของเขาเนี่ยเขาก็มีอารมณ์นิดหน่อย
อ่ามีอารมณ์เหวี่ยงนิดหน่อย
ใช่ครับเหวี่ยงนิดหน่อยแต่ก็พออารมณ์ดีก็ คิดได้ก็ขอโทษขอโพยนะครับนี่ถือว่าเป็นสุภาพบุรุษนะ
ถูกต้องครับอ่า คือเราก็พยายามอย่าให้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผล
อ่า
นี่พูดง่ายๆเนาะอ่า
อ่า แต่บางที
มันก็พาไปนะพี่อ้นนะอ่าใช่
มันก็พาไปคือคือคนทำมวยอ่ะเราต้องเราต้องเข้าใจคนทำมวย
อ่า อืม
นะครับโอ้โหศอกขวาของใบไผ่เมื่อกี้นี่ อ่า อือหือเอาละครับคนละดอกคนละที่ครับ
เขาบอกว่าถ้าว่าวันไหนแกมาดีนี่น่ากลัวเหมือนกันนะใบไผ่เนี่ยอืม
อ่า แล้ว ตอนนี้นี่มาซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยโชคดีเนี่ย
อืม
ได้รับอัดฉีดด้วย
อ่า
แล้วบอกด้วยว่า อ่า ไม่รับรายการอื่นรับรายการ Patong Fight Night ของโปรโมเตอร์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่ รายการเดียว
รู้สึกว่าจะเป็นค่ายใหม่นะพี่อ้นนะ
อ่า
อยู่แถวไม้ขาวภูเก็ตอืม
อืมฮึ หาดไม้ขาว
ใช่ครับ
อืม
อืม
แต่ทางฝั่งของเยเว่นนี่ไม่ธรรมดานะครับ ก็ผ่านเสือสิงห์กระทิงแรดมาเยอะ ผ่านยอดมวย นักชกไทยมาหลายคนนี่ครับศอกขวา
โอ้โห
มีเหมือนกันไม่ใช่มีไม่ใช่ใบไผ่มีคนเดียวแล้วแกกล้าออกอาวุธครับ โอ้โหแข้งซ้ายของใบไผ่
อืมเยเว่นเนี่ยพันบูพันดุนะอืมห้ายกเดินทั้งห้ายกอ่ะ
อืม แล้วประเภทคอยบอยยั่นเลยครับ โดนได้ อือหือศอกขวาเยเว่นแล้วขวางหน้า อ่า เรื่องหัวใจนี่สอบผ่านแล้วครับผมบรรยายอยู่หลายครั้งครับเยเว่น
อือหือ
อ่า
ดุดันแข็งแกร่ง อ่าเขาเรียกว่าอึดถึกทนหรือเปล่าเนี่ย
อ่า
<laughs> อ่า
คือเชิงมวยเหลี่ยมมวยนี่ต้องยอมรับว่าเป็นรองใบไผ่แน่นอนแต่
ครับผม
แต่เรื่องหัวใจนี่ไม่เป็นรองแน่ครับ
อ่าและเขาบอกว่าอ่า ผมอ่ะโดนอ่ะผมโดนผมยืนได้
อ่า
แต่ถ้าคุณโดนอ่ะคุณยืนได้ไหม
อ่า
นี่ อ่า
และจัดว่าเป็นนักชกรูปหล่อแล้วครับเยเว่น อืม ถามถามลายพยักดูได้
อืมฮึ
ลายพยักป่าตองมวยไทยยิมครับเตะเยเว่นอยู่สองยก
เตะอยู่คนเดียว
เตะอยู่ข้างเดียวครับ
<laughs> หลังจากนั้น
โอ้โหพอยกสามนี่เยเว่นแกเร่งเกมครับ เล่นงานเอาล้อแฟบเลยครับ
อืม นี่ครับเตะได้ครับต้องเตะให้ตลอดครับ
นี่ครับ โอ้โหสลับเสียบด้วยซ้าย หมัดขวามามีศอกเสริมหมดยกครับ มาดูภาพช้าๆครับมาจังหวะปักศอกขวาของใบไผ่ อ่าเอาคืนเลยครับเยเว่น อ่าคุณมีผมก็มีแล้วนี่ครับ พยายามจะตบแขนและฟันครับ สาวศอกกันอย่างนี้นี่ มีเสียวเลยครับ จังหวะต่อยขวาของเยเว่นแล้วนี่ครับสลับเสียบเลยครับ อย่างที่ผมเรียนครับไม่ธรรมดาครับ
เอาละครับแล้วก็สำหรับมวยคู่ต่อไปครับเป็นการชิงแชมป์ป่าตองไฟท์ไนท์ครับในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ ระหว่างนักชกชาวไทยกับนักชกจาก คีร์กิสถานครับ อ่าและก็ขอขอบคุณครับคุณพิยพัฒน์แจ่มใส บริษัทอันดามันเทรคกิ้งจำกัดครับให้เกียรติถือเข็มขัดแชมเปี้ยน Ladies and gentlemen, is the next competition we have a championship Patong Fight Night Interweight one hundred thirty pound between the warrior from Thailand and the warrior from Kyrgyzstan เอาละครับต้องขอขอบคุณครับคุณ พิญญพัฒน์แจ่มใสนะครับ บริษัทอันดามันเทรคกิ้งจำกัดครับ อาขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผม
เพียงแค่ยกแรกนี่ก็แลกอาวุธกันอย่างสนุกเลยครับ คู่ที่สี่ของรายการใบไผ่โชคดีมวยไทยกับ เยเวน
เยเวนไคมัสกี้ครับ ชกจากยูเครน แม่ดุดันนะครับดุดันจริงๆว่าตบฮุกซ้ายฮุกขวาครับ แต่ว่าใบไผ่ก็มันนิ่งเหลือเกินครับวันนี้ครับ
ต้องบอกว่าหลังจากที่ไปเก็บตัวที่ค่ายโชคดีมวยไทยนี่ กล้าออกอาวุธขึ้นเยอะแล้วครับใบไผ่ อ่าเยเวนวางซ้ายใบไผ่โต้ด้วยขวาคืน แลกกันคนละดอกคนละทีแล้วครับ เยเวนเดินหน้าไม่หมัดหนึ่งสอง
นะก็ต้องบอกว่าวัดกันที่การยืนระยะเลยครับ หลุดหลวมเมื่อไหร่ครับเรียบร้อยครับนี่ขยับเปิดเกมครับโอ้โห
โอ้แกกล้าลงทุนเลยครับเยเว่นเอาแล้วครับจังหวะสวนศอกไม่ได้เสียวเลยครับโอ้โหเฉียวกันนิดเดียวครับ เอาแล้วล็อกใน และที่สำคัญเยเว่นไม่ใช่มวยแพ้เข่านะครับ
อืม มาครับสายหน้าครับโอ้โหปักด้วยศอกครับ <laughs> อ
อือหื
ื
อ
มเขาเรียกว่าอัพเอเบิลครับอ่าขวานลูกบวบ
โอ้ โอ้โหแข้งขวาของใบไผ่ขยับเข้ามาครับอ่า เยเว่นซ้ายกระแทกแยบ ขวางซ้ายทิ้งหนึ่งหมัดล็อกในขวางหน้าแล้วเสียบครับ
แบบนี้ก็ต้องดูว่ายืนระยะและใบไผ่เป็นอย่างไรครับอ่าพี่อ้น
โอ้โห
ย่นยุบหรือเปล่าเท่านั้นครับ
อ่า ไปซ้อมอยู่ที่โชคดีมวยไทยนี่การันตีเรื่องสภาพได้ดีครับ อือหือ เยเว่นเบียดเข้ามาเจอแข้งขวา จังหวะเตะบรรเลงเพลงแข้งนี่ใบไผ่นี่เนื้อเนื้อเน้นๆเลยครับ โอ้แกเตะยังกับเตะกระสอบครับดูครับ
อืม แต่ เฉยพี่อ้นเฉยไม่มีอาการให้เห็นครับเตะได้เตะไป
อือหือ เกี่ยวได้คืนด้วยหมัดโอ้โหหนึ่งสองสามครับแล้วพยายามปักศอกสวนครับใบไผ่ล็อกใน พยายามจะเล่น งานบริเวณพับในแล้วครับ เข่าของเยเว่น
ระบบหายใจของแกดูพี่อ้นนิ่งมากครับ
ขยับโยกเดินต่อแล้วครับซ้ายมาขวางหน้าครับเยเว่น โอ้โหแล้วมีศอกซ้ายครับจังหวะขวาง แกขยันออกอาวุธนะครับ เอาแล้วครับหมัดขวา
นี่ครับ โอ้โหแลกกันอุตลุดไปเลยครับคู่นี้ครับ <laughs> น่าถ้าต่อยกันแบบนี้นี่พี่อ้นนะผมบอกว่าครบยกโบนัสอาจจะมาครับ
หมดยกที่สองครับ
เอาละครับมาดูภาพช้าๆครับซ้ายยาวๆครับมันยังจะตบด้วยหมัดฮุกซ้ายเหมือนกัน เยเว่นสับอัพเอโบครับ หมัดหนึ่งสองสามครับโอ้โห อ่า น่ากลัวเหลือเกินครับทั้งหมัดทั้งศอกครับ พยายามจะขึ้นด้วยแข้งซ้ายแล้วก็ศอกขวาครับใบไผ่
สองยกที่ผ่านมาในเอฟ บอก
ว่าเดือดทะลุจอพี่อ้น
ได้เสียวทั้งคู่เลยครับ จังหวะสวนศอกนะ เฉียวศีรษะ เฉียวปลายจมูกเลยครับ อ่ะมาดูยกที่สามครับ ยังเดินต่อครับเยเว่นเอาละครับซ้ายของใบไผ่ ซ้ายโอ้ยจังหวะจะต่อยหมัดครับ อย่างที่ผมเรียนแล้วครับว่าจังหวะวางแข้งของใบไผ่นี่สุดยอดครับ
อยู่ที่ว่า ต้องเตะให้ตลอดนะครับ เตะได้เตะให้ตลอดครับ
เบียดเข้ามา พยายามจะใช้ซ้ายแล้วครับ เอาแล้วครับแข้งซ้ายเจอแข้งซ้าย ใบไผ่มีขวา และมีศอกเสริมครับ
โอ้ย แกตบหมัดฮุกนี่น่ากลัวเลยพี่อ้นนะ
อืม อย่าเพิ่งด่วนสรุปอย่าเพิ่งด่วนสรุป ยังมี โอ้โหออกอาวุธกัน ดูเดือดเหลือเกินครับคู่นี้ โบนัสโอกาสแตกกันสูงครับ
เอาละครับอยู่ที่ว่าครบยกไม่ครบยกนะอืม โอ้โหขวาลำตัวครับเจอฐานล่างมา โอ้ดิโปรโมเตอร์เชียร์กันสนุกครับ
อ่า อ่า โอ้โหครับจังหวะวางแข้งแกสวนด้วยหมัดเลยครับแล้ว เด้งด้วยเข่าครับเยเว่น
แบบนี้ก็ต้องบอกว่าวัดกันที่การยืนระยะเลยครับอ่า โยกขยับ ขวามาวัดฐานล่างก่อน
โอ้ใบไผ่แกมาด้วยความมั่นใจเลยครับวันนี้ แข้งขวา วางแข้งขวาครับเยเว่นสวนด้วยหมัดแล้วล็อกใน ใบไผ่ตีด้วยเข่าซ้ายครับ
ขยับหมัดหนึ่งสองครับเจอแข้งซ้ายหน้าครับ
โอ้ย
อืม
มาแต่ละดอกแต่ละทีนี่ยังกระแตกกระสอบแล้วครับใบไผ่เอาแล้วครับฮุกซ้ายของเยเว่น เยเว่นเดินหน้าต่อครับแข้งขวามาเกี่ยวได้ตีด้วยเข่าซ้ายครับเยเว่นเอาแล้วครับพยายามใช้เหลี่ยมครับใบไผ่
สู้กันมันหยดติ๋งไปเลยครับ มันยกร่องฟักทองแตงไทยครับอ้าว ขยับต่อครับเยเว่น
โดนต่อโดนนี่ดูว่ายุบหรือไม่ยุบครับแม่ เยเว่นขวางหน้าแล้วตีด้วยเข่าขวา โอ้วันนี้มาดีจริงๆครับใบไผ่
ขวายาวๆครับอ้าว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 มา ง้างมาเหมือนกันครับง้างมาจากโน้นเลยครับง้างมาจากพังงาเลย
โอ้โห อืมฮึ เยเว่นเบียดเข้ามา ใบไผ่วันนี้ออกอาวุธด้วยความมั่นใจครับ หมดยกที่สามครับ
เอาละครับมาดูภาพช้าๆครับเปิดแข้งซ้ายเจอคืนด้วยขวาครับ นี่ครับ Patong Fight Night ครับ The Brutal Unlimited ครับความโหดข้ามสายพันธุ์ความมันไร้ขีดจำกัดครับ คืนนี้ร่วมกับราชภัฏภูเก็ตครับ เราจัดให้ชิงแชมป์ทุกคู่เลยทีเดียว เอาละครับมาดูยกที่สี่ครับ ซ้ายหน้าครับ วันนี้นี่ของขวากจากพังงาครับแข้งขวาแข้งซ้ายครับ
โอ้ใบไผ่วันนี้นี่ต้องยอมรับเลยครับว่าเตรียมตัวมาดีเหลือเกินครับ เยเว่นก็เดินไม่หยุดเลยครับพยายามจะเบียดเข้ามาใบไผ่สลับเสียบด้วยซ้ายระหว่างแข้งซ้าย อ่า เยเว่นต้องลงทุนเลยครับอ่าช้าไม่ได้ครับ
อืมกระโดดต่อยครับซุปเปอร์แมนพันครับ อ่า
เดินในสุดเลยหยุดอยู่ที่เสียงระฆังครับเยเว่น
นี่อย่าถ้าพลาดโดนแล้วก็แกจะมาเป็นชุดเลยนะพี่อ้นนะ
อืม
แต่ว่าที่ผ่านมานี่ยังไม่โดนไม่ชัดครับ
อืม พอขยับปั๊บนี่แข้งซ้ายของใบไผ่ขึ้นทันทีเลยครับแต่วงในพยายามจะล็อกไว้เลยครับใบไผ่
พยายามจะเร่งเกมครับเยเว่นอ้าวครับหมัดหนึ่งสองครับ อ่า โอ้เสียงเชียร์นี่แรงมากครับพี่อ้นครับ
ขยับเข้าหาแล้วครับเยเว่น ใบไผ่รอจังหวะ วางขวา ระวังซ้ายเจอขวาระวังขวาเจอซ้ายเลยครับแกเตะได้ทั้งซ้ายทั้งขวาครับโดยเฉพาะซ้ายหน้าครับเป็นมวยขวานะครับแต่โอ้โห
เตะไม่เป็นไรครับโดนดักแทงเข้าไปครับ
โอ้โห สองแรงบวกครับ
โอ้โห เข็มขัดสั้นเลยพี่อ้น
โอ้โห
คาดไม่ถึง
จังหวะไม่ได้เกร็งหน้าท้องเลยครับใบไผ่เสียบซ้ายครับ อืม นี่แหละครับอย่างที่ผมเรียนเลยครับว่านักมวยนั้นอยู่ที่การฟิตซ้อมครับใบไผ่นี่ซ้อมมาดีเหลือเกินครับ อ่าร่างกายดีครับ นี่ครับจังหวะวางซ้ายวางขวาครับแล้วเจอศอกขวา แล้วนี่ครับจังหวะเสียบครับโอ้โห ท้องไส้ปั่นป่วนเลยครับดอกนี้ ยอดอกพอดีเลยครับ อ่า ปิดเกมครับ
By the way of knockout and the winner, the champion, Red Corner ใบไผ่โชคดีมวยไทย เอาละครับแล้วก็ขอกราบเรียนเชิญครับ คุณก้องศักดิ์คู่พงศกรครับประธานหอการค้าภูเก็ต และกรรมการผู้จัดการโรงแรมเดอะวิจิตรรีสอร์ทภูเก็ตครับ ให้เกียรติขึ้นคาดเข็มขัดแชมเปี้ยนครับ Congratulations again for the new champion ใบไผ่โชคดีมวยไทย
ในนารีสอร์ทแอนด์สปาทำเลเงียบสงบเสน่ห์ภูเก็ต